ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่เฮาได้มาถ่ายสวนของเฮา มาอัปเดตสวนของเฮาว่าเฮ็ดหยังแหน่นะครับ หลังจากที่เฮาลาออกจากงานมาแล้ว ปีหนึ่ง ปีกับอีกเดือนหนึ่งนะครับเนาะ กลับมาอยู่บ้าน พาพี่น้องมาเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะ ปีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นหมูแม่พันธุ์ของเฮา หมูแม่พันธุ์ของเฮาก็มีสามตัว อันนี้ตัวแรกเพิ่นคลอดลูกไปแล้วคอกหนึ่งแล้ว คลอดลูกไปแล้วคอกหนึ่งได้หกตัว ขุนเรียบร้อย ขายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ผสมแล้ว รอบสอง ผสมมันสิเข้า 2 เดือนแล้วล่ะ ท้องเพิ่นก็ทันใหญ่อยู่ครับ 2 เดือนแล้ว ท้องยังบ่ใหญ่อยู่ จักติดบ่ติด ถ้าบ่ติดก็จั่งผสมใหม่นะครับเนาะ อันนี้ก็ตัวที่สองครับ ตัวที่สองนี่เพิ่นเพิ่งคลอดลูกไป ลูกเพิ่งออกนมได้เดือน ยังบ่ทันฮอดเดือนอยู่ครับ ยังบ่ทันขึ้นอยู่ ทันได้ผสมอีกอยู่ ลูกเพิ่นก็ได้แปดตัว ตอนนี้เอาเข้าในคอกขุนแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ แปดตัว ตอนนี้ก็รอเพิ่นขึ้นอยู่ ขึ้นแล้วจั่งสิผสมใหม่นะครับเนาะ อันนี้คอกที่สอง ส่วนตัวนี้แม่สาวครับ แม่สาวที่เป็นลูกของตัวแรกนั่นละ พู้นลูกของตัวพู้น เอาเก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์ ตอนนี้ก็ผสมแล้วละ ตัวนี้ ผสมวันที่ 30 มกรา ได้ประมาณ 10 มื้อ 11 มื้อแล้วล่ะ เพิ่นยังบ่ขึ้นอยู่ ถ้าบ่ขึ้นอีกก็แสดงว่าติดนะครับ ผสมหลอดอันนี้ หมูแม่พันธุ์ก็มีสามตัว ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เอาไว้คอกละตัว คอกละตัว ห้ำแพงช่วงนี้ ไว้หลายบ่ได้ อันนี้ก็จะเป็นไก่ไข่ของเฮา คอกบ่ใหญ่หรอกครับ คอกส่ำนี้ ไก่ไข่ก็ซื้อมาทีแรกก็ 30 ตัว ตอนนี้เหลือ 26 ตัว ตายไปแล้วสี่นะครับ ทยอยตายไปเรื่อย จักเป็นหยัง ตอนนี้ก็อยู่โตแล้วล่ะ ไข่ก็น่าสิไข่ซุโตแล้วครับ แต่ว่าไข่บ่เบิดซุโตจักเทื่อ ได้มื้อละ 20 หน่วย 22 หน่วย เบิดหลายก็ 24 หน่วยครับ บ่ครบ 26 หน่วยจักเทื่อ สั่งมาทีแรกสั่งไก่สาวตัวละ 200 พุ้นนะ เพื่อสิไข่ได้เป็น 2 เดือน 3 เดือนพุ้นนะ จั่งไข่ แต่ว่าก็อยากได้เนาะ ไคกว่าซื้อไข่กิน อันนี้ก็มีกินก็เหลือกินก็ไปขายจักหน่อย แต่ว่าหัวอาหารก็สิแพงแหน่จักหน่อยครับ ยอมให้เอา <laughs> อันนี้ก็เป็นเป็ด อันนี้เป็ดไข่ เป็ดไข่ของเฮานะครับ คอกข้างๆ กันเลย ล็อกหนึ่ง อันนี้ล็อกหนึ่ง อยู่พุ้นสามล็อกนะครับ เป็ดนี่ก็สั่งมาทีแรกก็ 30 ตัวคือกัน ตอนนี้เหลือ 29 ตัว ตัวหนึ่งก็จักเป็นหยังเพิ่นจั่งตาย ย้านแม่นเปลือกหอยคาคออยู่ ช่วงบักหอยเชอรี่ก็ทุบบักหอยเชอรี่ให้เพิ่นกิน เพิ่นมาเก็บไข่เพิ่นตายพอหลอ ก็เหลือ 29 ตัว เป็ดก็สั่งมาพร้อมกันนะครับ เป็ดสั่งมาพร้อมกันกับไก่ แต่ว่าเป็ดนี่สิไข่ก่อน ไข่ดีต่างหาก ช่วง 30 ตัวนี่ไข่ 30 หน่วยก็มี แต่ว่าช่วงนี้เหลือประมาณบ่ถึง 20 หน่วยครับ สงสัยสิเป็นช่วงถ่ายขนนะผมว่า ไข่มาเกือบปีแล้ว ได้บ่ถึง 20 หน่วยเลยช่วงนี้ ได้ 18 19 หน่วย ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งเป็ด อันนี้ก็จะเป็นเป็ดเทศนะครับ เป็ดเทศล็อตแรกของเฮา ซื้อมาทีแรกก็ 20 ตัว ตายตัวหนึ่ง ตายย้อนหยัง ตายย้อนไปแย่งอาหารหมูกิน หมูคาบคอเอา ได้ลาบซ้ำตัวหนึ่ง เหลือ 19 ตัวนะครับ ล็อตนี้ อันนี้ตัวน้อย อันนี้สิใหญ่จักหน่อย อันนี้เอาน้ำไว้เพิ่นเล่นยามเว็น ยามเว็นเพิ่นก็ออกมาเล่นอยู่เดิ่น เหลือ 19 ตัว เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมูคอกขุนของเฮา คอกขุนของเฮามีสองคอก แต่ว่าเฮ็ดยังบ่แล้วดีดอกคอกขุน เอาเข้ามาคอกขุนแล้วประมาณจักมื้อแล้ว คอกขุนวันที่ 15 มกรา สิครบเดือนแล้วขุน อันนี้อากาศร้อนแฮง อากาศร้อนออกมาเล่นขี้เจ้าของ มุ่นอุ้ยปุ้ย แดดแฮงช่วงนี้ ไปใส่ระเบิด จะมืดจักหน่อยนะครับ ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว แปดตัว ยามมื้อเช้ายังสิล้างคอกให้เพิ่น ล้างคอกทุกเช้า อิ่มแล้วนอน อิ่มแล้วนอน อากาศร้อน นอนเล่นน้ำ นอนเกือกขี้เจ้าของ แต่มื้ออื่นเช้าก็อาบน้ำให้เพิ่นคือเก่านั่นแหละครับ อันนี้คอกนี้ยังบ่มีหยังนะครับ คอกนี้เอาไว้อีกตัวหนึ่ง คลอดลูกเดี๋ยวเอามาขุนครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่ของเฮา คอกไก่ก็เฮ็ดง่ายๆ มุงด้วยผ้าเต็นท์ ผ้าเต็นท์ผืนใหญ่อยู่ อันนี้คอกเป็ดน้อย นี่ เพิ่นใหญ่จักหน่อยแล้วก็ออกมา อันนี้ล็อตที่ 2 20 ตัวคือกันตัวนี้ ใหญ่เร็วครับ เป็ดเทศตัวนี้ ซื้อกับคนอยู่ในบ้านนี่แหละ เพิ่นเพาะขาย ตัวนี้ก็ 20 ตัวคือกันตัวนี้ ใหญ่เร็ว มีตัวงาม อยู่ข้างก็คอกงัว อันนี้ก็ไก่บ้านของเฮา ยังบ่ทันเข้านอน กำลังหาหม่องนอน อันนี้คอกงัว งัวมีอีกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว เพิ่งเอาเข้าคอกเมื่อกี้นะครับ ตัวแม่ล้วนเลย งัวก็ได้ ช่วงนี้หน้าแล้ง บ่มีหญ้ากิน ตัวบ่อยากอ้วน พื้นที่บ่หลายครับ พื้นที่นิดเดียว ถมที่ไปนิดเดียว อันนี้โอ่งใหญ่เฮา เฮาก็ไว้พักน้ำ อู้ หน่วยหนึ่ง โอ่งใหญ่สี่หน่วย อันนี้สองหน่วย เปิดน้ำขึ้นมาพัก เอาไว้ให้พวกหมู พวกไก่ พวกเป็ดนะครับ อันนี้สี่โอ่งพอดี อันนี้ก็เป็นกระท่อม กระท่อมเพิ่งเฮ็ดได้ประมาณจักเดือน บ่ทันพอเดือนนะครับเนาะ กระท่อมมุงฟาง ยามมื้อคืนก็เอาไว้นอน ยามเว็นก็เอาไว้นั่งเล่น ยามมื้อเช้ามาเก็บที่นอนขึ้นครับ เก็บที่นอนขึ้นมาเทิงเลย เฮ็ดหม่องเก็บที่นอนไว้ ที่นอนนี่ไปเทิง ยามมื้อเว็นมาก็เอาเปลลงมานอน ยามมื้อแลงก็เอาเปขึ้น เอาที่นอนลงมา ยามฮ้อนๆ แน่ก็บ่ได้เอาผ้าลงครับ มีผ้าอยู่ มีผ้าเต็นท์อยู่สองข้าง ยามมันฮ้อนก็บ่ได้ลงอะ โล่งโจ้งเลยกางมุ้ง ยามหนาวก็กางเต็นท์ ยามฮ้อนก็กางมุ้งเอานะครับ ง่ายๆ อยู่ใกล้ๆ คอกงัวเลย ยามมื้อแลงก็นอนดมขี้งัว ขี้หมู สดชื่นขนาด <laughs> ติดคอกงัวเลย ยามมื้อแลงตอนนี้ก็ 6 โมง 6 โมงกว่าๆ แล้ว มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเนาะ ก็ค่อยๆ เฮ็ดไปนี่ละ ไก่บ้านเฮาก็กำลังสิขึ้นนอน เรื่องหลังคา หลังคาก็ขาดแล้ว ทันได้ซ่อมอยู่ หลังคาคอกงัว ไคก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มาบ้านก็ได้ ค่อยๆ เฮ็ดไป อันนี้ชิงช้าของเฮา ข้างเทิงก็ไฟสปอตไลท์ ไฟฟ้ายังบ่ฮอดอยู่ครับ ใส่สปอตไลท์เอายามมื้อคืน เปิดไฟ อันนี้หลอดหนึ่ง อยู่ทางหน้าหลอดหนึ่ง ไฟสีส้มก็โซลาร์เซลล์ไปเลย ไต้ให้หมู ไฟสีส้มก็เปิดไล่ยุงให้หมู หลอดหนึ่งบ่ทันติดอยู่ ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังครับ มาบ้านก็ได้ เฮ็ดหลายๆ อย่างเอา อันนี้บักม่วง ดอกบักม่วงแอปเปิลของเฮา ปีนี้น่าสิจับหลายอยู่ดอก ม่วงแอปเปิล มีสามต้น นี่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้นหนึ่ง อันนี้ดอกมุกขนาดเลย ตัวนี้ น่าสิจับหลายอยู่ดอก หน่วยมัน ปีที่แล้วได้กินสี่หน่วย ปีนี้น่าสิได้กินหลาย ปีนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะ เป็นดอกทั้งสามต้น นี่ก็กองฟืนของเฮา หนาวเมื่อกี้เนี่ย ดังไฟฝิง กองไฟ ยามมื้อเช้า อันนี้ก็ห้อยกระสอบนะครับ กระสอบหัวอาหารเฮาล่ะ ใส่ยัดๆ ไว้ก็มาห้อยไว้ หก หลายแฮง อันนี้ก็สิเป็นกระสอบขี้หมู ขี้หมูแม่พันธุ์นี่แหละครับ กอกกอกกอกไว้ เอาไว้ใส่ผักอยู่สวนเฮา อันนี้ก็หม่องพักให้มันแห้ง แห้งแล้วจั่งกอกใส่สอบนะครับ นี่ต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้ก็ดอกหลายอยู่ กำลังงาม หลอดนี้กำลังติด เป็ดซุมนี้ก็เข้าคอกบ่ได้ นอนข้างนอก ย่างอยู่เบิดคืน หมาก็สี่โต ตัวใหญ่สอง ตัวน้อยสอง เฝ้าเป็ด เฝ้าคน เห่าอยู่เบิดคืน บ่ได้หลับได้นอน เป็ดซุมนี้เข้าคอกก็บ่ได้ เดี๋ยวมันไปแหบเป็ดน้อย แหบขนเป็ดน้อย อยู่นำกันบ่ได้นะครับ ปล่อยเพิ่นนอนข้างนอกไป อันนี้น้อยตัวหนึ่ง ตัวน้อยสอง ตัวใหญ่สอง พอได้เฝ้าคน เฝ้าโจร พอได้ไปเห่าคน นี่บักกาแฟ อ้วนมาเด้ออ้วน ไอ้อ้วน นอนนำกันกับอ้ายเพิ่น ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตสวนของเฮา ว่ามีหยังแหน่เนาะครับเนาะ คลิปแรก เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเครื่องปลูกของเฮาเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ ปีนี้ก็ปลูกลงไฮ่นาจักไฮ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไฮ่ ปลูกหกไฮ่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะว่าปลูกหยังแหน่เนาะ ปลูกปีแรก บ่เคยปลูกจักเทื่อ ดินก็บ่งามดอก แต่ว่าอยากปลูกซื่อๆ ใครก็อยู่ซื่อๆ ปลูกหลายอย่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ